นี่นะครับ Cruise Control ครับ เริ่มทำงานที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เท้าผมยกออกจากคันเร่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มความเร็วดูนะครับ เพิ่มครับ เพิ่มไปที่ 50 เนาะ โอเคครับยังไม่ค่อยชินเท้าผมจะรออยู่ที่เบรกนะครับ ลดครับลด 45ยกเลิกครับโอเค รถค่อยๆชะลอนะครับ พอเราเหยียบเบรกจะมี indicator สีเขียวเป็นแป้นเบรกนะครับเป็นการยกเลิกอีกแบบหนึ่งนะครับ ทดสอบ Cruise Control นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ความเร็วประมาณ 50 นะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้ Cruise Control ครับตอนนี้เราเซตไว้ที่ 45 นะครับ พอเรากด volume ลงนะครับเป็นคำว่าเซตนะครับมันจะ จับที่ความเร็วล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็น 57 นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ มีจักรยานผมขอเหยียบเบรกนะครับพอเหยียบเบรกระบบจะตัดการทำงานนะครับ โอเคครับลดลงแล้วเดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาทำงานนะครับตัว Indicator Cruise Control นะครับจะขึ้นเป็น สีเขียวนะครับ สีเขียว โอเคครับประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำรีวิวเต็มๆให้อีกทีนะครับ